ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับหยกมรกตวสังประภัยครับนายธนกรทองอ่อนนะครับ25 ปีจากศรีสะเกษดีกรีนี่เคยเป็นแชมเปี้ยน True4U ในรุ่น 122 ปอนด์ครับหัวหน้าคณะผู้จัดการนายหัวมิตรนครครับคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎนะครับมีท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยให้การสนับสนุนพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจ่าติ๊กอุบลครับนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยในรุ่นใหญ่ครับเจ้าเพชรมรกตวสังประภัย90 ครั้งชนะ 75 แล้วก็แพ้ 15 ครั้งต้องมาดูเลยครับ เจ้าหยกมรกตฝ่ายน้ำเงินนี่เคยเบียดชนะคะแนนคู่แฝดของฝ่ายแดงมาครับเคยชนะเจ้าเสาโทมาแบบสุดมันเลยเดี๋ยวมาดูครับวันนี้เสาเอก จะล้างแค้นแทนแฝดของเขาได้หรือเปล่าครับ
ก็เรียกว่าเป็นมวยชั้นแนวหน้าเลยนะครับในพิกัดน้ำหนักรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทนะครับคู่นี้แพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่เชื่อว่าเกมการชกนี่น่าจะชิงไหวชิงพริบนะครับออกอาวุธแลกกันอย่างสนุกเร้าใจแฟนมวยแน่นะครับ
คู่นี้นี่แหมถูกที่ถูกเวลานะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ หลายคนก็อาจจะสับสนกับเสาโทนะครับหยกมรกตเคยชนะเสาโทนะครับแต่ว่ายังไม่เคยเจอเสาเอก วันนี้ต้องมาดูครับว่าแฝดผู้พี่จากนนทบุรีก็จะล้างตาให้แฝดผู้น้องได้หรือไม่ได้น้ำหนักเท่ากันนะครับ121 ปอนด์เสาเอกล่าสุดก็ชนะแตกเพชรไพลินสจ.โต้งบาจีนมานะครับ วันนั้นท่านสจ.โต้งบาจีนจัดใหญ่เลยนะครับที่ปราจีนบุรีครับส่วนหยกมรกต ชนะเสาโทออัจฉริยะรายการใหญ่เหมือนกันนะครับที่สมาคมชาวปักใต้ครับ ติดตามเลยนะครับคู่นี้จะจบลงแบบไหนคู่เอกนำรายการนะครับศึกเพชรยินดีที่สนามมวยราชดำเนินครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์แล้วก็ฝากกับแฟนมวยนะครับว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราเจอกัน 4 วันเลยนะครับ อังคารมวยมันสนั่นเมืองที่รังสิตวันพุธเราไปเจอกันที่นครสวรรค์นะครับ
ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับศึก CPF มวยมันสนั่นโลกที่นครสวรรค์และที่สำคัญครับ มีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยครับ มีทั้งคอนเสิร์ตนะครับมีทั้งสินค้าราคาพิเศษครับเป็นการช่วยค่าครองชีพครับของพี่น้องประชาชนนะครับชาวจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงครับก็เป็นมหกรรมสินค้าราคาพิเศษนะครับจากสินค้าเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับไปเจอกันได้ครับต้นเดือนหน้าที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
เอาละครับปล่อยตัวมายกแรกนะครับเดินขยับเข้าหาเลยนะครับเสาเอก รูปร่างช่วงชกนั้นจะเสียช่วงนิดนึงแต่ว่าเปิดเกมแล้วครับมาดูว่าหยกมรกตนั้นประเภทสายจัดจ้านสายทั้งแถบนะครับวันนี้ถือว่าเป็นคู่มวยที่โคจรมาชกกันถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับ
แล้วก็หลังๆนี่ผลงานทั้งคู่ยอดเยี่ยมนะครับเสาเอกไม่แพ้ใครเลยครับชนะได้ทั้งเพชรไทยแลนด์ชนะโล่เงินมีเสมอกับดีโซเล็กคนเดียวแล้วก็มาชนะเพชรไพลิน ส่วนหยกมรกตนี่ก็แพ้เพชรไทยแลนด์ชนะสู้ศึกพีซี muaythai ครับแล้วก็ชนะเสาโทออัจฉริยะครับ เจอกันได้ถูกจังหวะเหลือเกินนะครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับชี้ขาดขวากับซ้ายนะครับกางเกงสีแดงนี่ ขวาธรรมชาติเลยครับซ้ายก็อยู่ที่หยกมรกตจากศรีสะเกษ คู่นี้ช่วงชิงจังหวะกันต้องบอกว่าไฟแลบแน่นอนครับเพราะว่าออกอาวุธกันรวดเร็วว่องไวครับ
ประเภท IQ 180 ด้วยกันแหละครับ ถือว่า จังหวะฝีมือนี่ เบอร์ต้นๆในยุทธจักรเลยครับทั้งเจ้าเสาเอกแล้วก็หยกมรกตครับ
เรียกว่าทั้งคู่นั้นผ่านเสือสิงห์กระทิงแรดมาอย่างโชคโชนด้วยกันโคจรมาชกกันในไฟนี้ก็ถูกคู่เร้าใจเอาละเกี่ยวได้จะเทไม่ล้มนะครับ ดูนะครับ ยังไม่สนยังค่อยๆขยับไปเรื่อยนะครับเสาเอกหยกมรกตก็ชกในเกมตั้งรับแล้วก็ไม่มีตกใจเหมือนกันกระดูกมวยการผ่านมวยในดูว่าไม่ห่างกันครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ทั้งคู่เหมือนกันนะครับก็เป็นอดีตแชมเปี้ยนนะครับช่อง True4U ในรุ่น 118 ด้วยนะครับแหมศักดิ์ศรีบารมีใกล้เคียงกันมากครับ การซ้อมก็ไม่ต้องไปสืบครับแดงนี่อยู่กับ อาจารย์สุรัตน์นะครับ ส่วนน้ำเงินนี่จาติ๊กอุบลครับมาคู่นี้ใกล้เคียงกันครับ แข้งขวาไปมาโอ้ยหมายจากก้านคอเลยครับดีนะครับที่หยกมรกตรู้ทันครับเอากาดกันไว้ได้ครับ
โอ้โห มาถ้าเกิดว่าใช้ศิลปะไม้ muaythai น็อกคู่ต่อสู้นี่รางวัลเพียบเลยนะครับ จากทั้งแอนตาซินจากทั้งคุณจิ้นเจเจ แล้วก็จากสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินด้วยครับโอ้โหหลายเด้งเลยครับเอาถีบไปก่อนมา ไฟแดงตั้งใจจะล้างแค้นให้แฝดน้องให้ได้เลยครับเสาเอกเอาหมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ For You ทอง 24ดูตลอดครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์นึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์เลยครับ21โชว์รูม19ศูนย์บริการครับโทรไปที่02 662 6555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ยังคงเดินขยับเข้าหานะครับเสาเอกแข้งขวาดูหยกมรกตก็ขยับขยับนะครับแล้วก็มีที่เด็ดนี่อยู่ที่แข้งซ้ายแต่วันนี้ยังโชว์ได้ไม่ถนัดเผลอไม่ได้เลยนะครับโอ้โหลักไก่ตวัดสูงๆไป2 ครั้งแต่ยังติดกาดครับ
เชื่อว่าแฟนมวยทางหน้าจอช่อง True for You นี่ที่ติดตามผลงานของศึกเพชรยินดีมวยมันวันศุกร์แล้วก็มวยมันสนั่นเมืองนี่ เลือกเชียร์ไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งคู่นี่หัวแถวเลยครับปราบมวยเก่งๆมาในรุ่นนี้เกือบหมดนะครับ ขวากับซ้ายครับขยับ จุกจิกกวนใจครับใครช้ากว่าจังหวะใครช้ากว่านิดเดียวมีโอกาสเป็นกระทงหลงทางเลยครับพี่บอล
ครับนี่ครับโอ้โห ขวาสวยครับเสาเอก หยกมรกตเดี๋ยวดูครับขวากับซ้าย ขวาเมืองนนท์ซ้ายศรีสะเกษ นี่ครับ ขยับเปิดเกมเข้าไปก่อนกรรมการไพฑูรย์บอกว่ามาตอนนี้มันยก2แล้วยก2กลางยกแล้ว ก็ อย่าเพิ่งใจร้อนแล้วครับระดับประเภท แชมเปี้ยนค่าตัวเงินแสนด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้น <laughs> กลัวครับต่างควายต่างเกรงเล็กน้อยกลัวหลุดหลวมเดี๋ยวจะหลงทางหลงเหลี่ยมครับพี่อาลี
เรียกว่าระดับซื้อแปะด้วยกันแล้วครับคู่นี้กระดูกมวยการผ่านมวยนี่แข็งโป๊กครับ ดูเริ่มจะขยับเข้าไปเสาเอก หยกมรกตก็ ชกในเกมตั้งรับนะครับพยายามจะสาดสายโต้แต่ว่าวันนี้ชกละเอียดนะครับไม่มีประมาทด้วยกาดไม่มีตกแล้วครับขยับเข้าไปเสาเอกมีแข้งขวายาวๆนี่นำทางไปก่อน ดูว่าจะเร่งออกอาวุธตอนไหนเท่านั้นเลยครับหยกมรกต
เห็นจังหวะที่เสาเอกนี่ตวัดก้านคอหลายครั้งแล้วนะครับเหมือนจะลองดูครับว่าแม่จะเป็นยังไงครับถ้าเข้าเป้าก็เอาหมัดไปครับมา โดนหมัดนี่ออกอาการเหมือนกันนะครับหมัดขวาของเสาเอก หยกมรกตก็ตั้งป้อมครับเอาซ้าย เตะมาก็โดนเตะคืนเลยครับ
โอ้โหอ้าว เหมือนวัดระยะวัดระยะวัดระยะเดี๋ยวดูครับ ว่าขวาหรือซ้ายใครจะเข้าเป้าก่อนกันครับ เสาเอก ดูครับ ขยับเดิน มาเน้นบนกันซะเยอะเลยครับพี่อาลี
นี่แหละครับตวัดสูงๆไปอีกแล้วนะครับเสาเอกหยกมรกตก็พยายามจะสาดซ้ายเสาเอกนี่มีบังเก็บอาวุธได้หมดเลยนะครับวันนี้แข้งซ้ายของหยกมรกตยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ
แล้วก็ในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ รถกระบะมิตซูบิชิไททันเครื่องดื่ม M150 ยาบำรุงร่างกายตราพญานาคซุปเปอร์กาแฟครับพร้อมด้วยโสมโอทีโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่3นะครับเริ่มจะขยับเดินเข้าหาหยกมรกตมีเตะซ้ายต่อยซ้ายดูว่าเสาเอกเองก็ไม่มีตกใจเหมือนกันนะครับคอยบังตีแล้วครับแล้วแข้งขวานี่โต้คืนแต่ละดอกนี่ก็แม่นนะครับแล้วก็หนักแรงด้วยครับ
ผู้สนับสนุนทั้งคู่นี่มีอัดฉีดให้อยู่แล้วนะครับพี่เปิ้ลนครก็อัดฉีดให้กางเกงสีแดงเสาเอกนะครับส่วนในหัวมิกก็อัดฉีดให้ลูกศิษย์นะครับกางเกงสีน้ำเงินครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางเห็นเนี่ยครับกดเลยนะครับมันใกล้เชือกหลังมันติดเชือกครับมากลางเวทีดีกว่าครับ
นี่ครับมาชิงจังหวะชิงจังหวะซ้ายไปศรีสะเกษมาขวาเมืองนนท์ ดูครับมา ดูอาจมีหมัดสลับมาหน่อยนึงหยกมรกตวงในวงในวงในเหน็บไปหนึ่งทีหยกมรกต เสาเอกเสาเอกแม่ โอ้โหมันตอนนี้ยังกินกันไม่ได้ครับพี่อาลี
พยายามจะขวางจะแทงนะครับโอ้โหเบียดเข้าไปหยกมรกตเสาเอกนี่คอยตั้งกำแพงหน้าไว้แล้วก็ไล่แขนกดแขนวงนอกตู้แล้วครับชิงกันแล้วนะครับตอนนี้ซ้ายกับขวาใครจะแม่นกว่ากันอาวุธมวยก็ถือว่าขายกันแล้วครับมีทั้งหมัดทั้งศอกด้วยครับ
หลุดหลวมนิดเดียวไม่ได้เลยครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ศอก เด็ดทั้งคู่นะครับเสาเอกก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของใช้ศอกเปลี่ยนเกมครับ ส่วนหยกมรกตนี่ซ้ายทั้งแถบครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็ฟันศอกได้ยอดเยี่ยมครับ แข้งขวาหลุดไปครับซ้ายมาซ้ายเบิ้ลแต่ว่ายังกันแข้งซ้ายได้อยู่นะครับทางด้านเสาเอกครับ
นี่ครับ คู่มวยคลาสสิกครับ เป็นมวยชิงจังหวะกันที่ดูแล้วไม่น่าเบื่อนะครับดูครับไหวพริบหลักเหลี่ยมการแก้เกมบนเวทีโอ้โหนี่ครับเสียบเข้าไป ในประลองกำลังแขนกันก่อนมา นี่ครับ <laughs> กรรมการไพฑูรย์บอกในเมื่อตีกันไม่ถนัดแยกก่อนแยกก่อน
ตีไม่ได้ก็ต้องแยกก่อนแล้วครับยังคงเปิดเกมเดินขยับเข้าไปหยกมรกตมีแข้งซ้ายนี่นำร่องไปก่อนโอ้โหเอาละครับดอกนี้ซ้ายสวยแล้วครับ เสาเอกก็โต้คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันนี่แหละครับใครหลุดใครหลวมนี่โดนทำโทษทันทีแล้วครับ
พรวดพลาดไม่ได้นะครับทางด้านหยกมรกตครับถ้าเข้ามวยพรวดพลาดนี่โดนกินฟรีเลยนะครับแก เอวดีครับจังหวะดึงแล้วก็โต้เน้นๆนะครับเสาเอก ขยับแข้งขวาไปครับเสาเอกหยกมรกตไล่ไล่ไล่ถ้าออกแล้วมันต้องออกให้เข้าครับออกหลุดนิดเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนคืนครับ
มาดู ผลงานวันนี้หยกมรกต หมดยกกรรมการไพฑูรย์บอกเบรกก่อนเบรกก่อนพักแป๊บเดียวครับ 1,500 บาทครับคู่ที่2ของค่ำคืนวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นขอขอบพระคุณครับชมกันต่อเลยครับคู่เอกยกที่4ครับ
ปล่อยตัวออกมานะครับก็พยายามจะเร่งเกมเลยนะครับมีแข้งซ้ายนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในดูว่าเสาเอกนี่คอยบังคอยเก็บมีโต้นะครับในก็คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้ทำให้หยกมรกตยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับไม่ว่าพยายามจะเดินขยับเข้าหาก็ตามครับ
ดูอาวุธมวยของหยกมรกตจะต้องเยอะกว่าแข้งซ้ายนะครับถ้ามีแข้งซ้ายอย่างเดียวเสาเอกบอกเนี่ยครับคือมองเห็นหมดเลยครับแล้วเป็นมวยที่ป้องกันตัวดีแล้วก็เนี่ยครับว่าเลือกแล้วออกนะครับเสาเอกโอ้โหดูมุดมาอาจจะเสียวหน่อยครับแต่ว่ามุดเพื่อรวบเพื่อเก็บอาวุธเลยครับ
มา มันตอนนี้เหมือนกินจังหวะกันอยู่นิดนึงแล้วครับทำให้เจ้าหยกมรกตฝ่ายน้ำเงินนี่มายังไม่ได้ชกในลูกเกมที่ถนัดของตัวเองเลยครับดูเสาเอกโอ้วันนี้มาลูกแก้ลูกกันต้องจิ้มหมัดเสริมแล้วครับโอ้โห นี่ครับสุดยอดจังหวะฝีมือพอมันได้เปรียบชิงเหลี่ยมมันได้เปรียบนิดหนึ่งครับพี่อาลีตอนนี้
เรียกว่าไหนนี่ก็คอยไล่แขนตั้งกำแพงเอาไว้หยกมรกตพยายามนะครับจะเบียดเข้าไปปล้ำในแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไปเอาดูการขวางนะครับขวางแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้เริ่มจะตีก็ตีไม่ได้แล้วครับกรรมการต้องแยกก่อนครับ
ปวดหัวปวดหัวเลยนะครับนักมวยที่ต่อยกับเสาเอกนี่แหละครับ เดินแล้วทำได้ไหมครับหยกมรกตหาตัวเจอไหมครับขยับหาช่องมาดู ถีบจุกจิกกวนใจเอามาจังหวะมุดเข้ามาจะรวบนี่ต้องระวังโดนสวนนะครับหยกมรกตยังไม่ท้อครับไล่ไล่ครับ ขยับอาวุธซ้าย ดูเก็บแล้วก็โต้เก็บแล้วก็โต้ไปเรื่อยครับเสาเอก
อ้าวมา พอ นอกก็มันช้ากว่ากิ๊กหนึ่งครับนิดหนึ่งมาพอในจะ ไล่แขนเล่นวงในก็ไม่ยังตีไม่ถนัดเพราะฉะนั้นต้องมีลูกหนักลูกแรงแล้วครับหรือว่ามาเล็งๆก้านคอก็น่าจะดีครับตอนนี้
ดูแล้วต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาเสริมแล้วนะครับไปเดินขยับชิงออกแข้งนี่ดูว่าจะช้ากว่าเสาเอกแล้วครับเสาเอกนี่มีเตะตั้งแล้วก็ขาเอาไว้วงในก็นี่ยกกำแพงตั้งเอาไว้นะครับทำให้โอ้โหหยกมรกตนี่ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันดูนะครับโอ้โหเกมการชกครับ
ดูว่าเหนื่อยเลยนะครับหยกมรกตวันนี้ครับ เจอกับ แฝดพี่จากนนทบุรีนี่ต้องเอายาแก้ปวดขึ้นไปด้วยครับ ไล่จนไม่จนครับไล่จนไม่จนครับ หาช่องเจาะไม่เจอครับหมดยก4ครับพักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันยกสุดท้ายครับ
กิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสมโอทีสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกสุดท้ายยังไม่ท้อนะครับหยกมรกตออกมาเดินลุกไล่เลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่ต้องมาโอ้โหดูล็อกเอาไว้เอา ขวางล็อกแล้วก็ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้นี่ทำให้หยกมรกตก็ยังตีไม่ได้แล้วครับเวลายังเหลือให้ลุ้นนะครับอีก2 นาทีครึ่ง เบียดเข้าไปศอกก็มาแล้วนะครับแต่ว่ายังไล่ไม่จนกระดานแล้วครับ
แกยุกยิกยุกยิกเหลือเกินนะครับเสาเอก หาตัวยากแหละครับพอนำไปก่อนแล้วนี่นักมวยที่จะออกอาวุธใส่เสาเอกนี่ไม่ง่ายเลยครับ ในโอ้โหดูเตะแกเตะเฉียวหัวผ่านหัวไปเลยครับพอเข้าในกดแขนไว้เลยครับ มีคำถามเกิดขึ้นในใจโปรโมเตอร์โบ๊ทของเราแน่นอนครับว่าไฟต่อไปเจอใครดีครับเสาเอกแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่ อาจารย์ สุรัตน์นะครับบอกว่าอยากจะให้แก้มือกับกุมารดอยนะครับ อยากให้เจอกุมารดอยเพราะว่ากุมารดอยนี่ชนะเสาโทมานะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ไม่แน่นะครับ
แล้วก็แต่ว่า
ไม่แน่มีโอกาสเจอกัน
กุมารดอยก็เคยแพ้เสาเอก
ใช่ครับ
มาดูกันแล้วครับแต่ว่าไฟหน้านี่ 113.5 นะครับ
ครับ
กุมารดอยแปะยิ้ม 11
เมษา
เมษายนนะครับ
ที่มหาสารคามแต่ว่าทั้งกุมารดอยและก็เสาเอกนี่ก็มนุษย์ลูกโป่งเหมือนกันนะครับคือเบ่งได้ขึ้นได้ลดได้ครับ118 119 120ก็ชกได้ครับ ถีบไปแล้วครับแหมไม่เป็นเป้านิ่งหยกมรกตก็ไม่รู้จะเจาะยังไงเหมือนกันโอ้โหดูครับ
โอ้โห
ว่า แกมีตากี่ดวงแล้วเนี่ยเหมือนมองเห็นหมดเลยครับ
โอ้
หลบนิดเดียวดึงนิดเดียวนี่หลุดหมดเลยนะครับเอาไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับแต่ก็ยังคงเดินตลอดนะครับเหลืออีก1 นาที เอาละครับพอบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงสงครามบนเวทีนี่ทำท่าจะสงบแตะนวมกันไปแล้วครับ
ก็ประเภทมวยเอกด้วยกันล่ะครับมาเหมือนแบบเบียดปะทะไปแล้วมาวันนี้ มา ถือว่าวางแผนมาดีมากครับฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินก็วันนี้มาผิดแผนครับ ตั้งใจเต็มที่แต่ว่าดูครับ โอ้โหแล้วก็นี่ครับพวกมวยฝีมือจัดแต่ว่าพอสถานการณ์มันบีบครับทำให้ต้องลุกไล่เปิดเกมเป็นมวยบู๊มันก็ดูเก๊ๆกังๆไปครับพี่อาลี
ดูขาดขาดเกินเกินไปเลยนะครับจังหวะเตะนี่หลุดและอย่างหนึ่งเสาเอกนี่เป็นมวยที่สายตาดีดึงนิดเดียวนี่หลุดนะครับแล้วก็มีโต้ตลอดเก็บอาวุธเก่งด้วยเอาละครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โห แล้วก็อย่าลืมนะครับ FC ของหนุ่มโบ๊ทพรุ่งนี้ครับก็ยังไปเจอกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแหละครับมวยมันวันศุกร์ ก็1สัปดาห์ครับเราเจอกัน3วันที่ True4U นะครับอ้าวหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย นี่ครับฝ่ายแดงพี่หลวงคนเดิมครับมาฉีกยิ้มกว้างเลยครับ มาวันนี้ดูแล้วน่าจะพออกพอใจผลงานของศิษย์เอกเจ้าเสาเอกนะครับ ต้องรอดูการประกาศผลอย่างเป็นทางการครับ กรรมการไพฑูรย์ท่านเดินไปรับใบให้คะแนนใบสุดท้ายครับมาหันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับ แฝดอัจฉริยะเสาเอกออัจฉริยะครับวันนี้มาล้างอายให้น้องชายสำเร็จครับเสาเอกชนะคะแนนหยกมรกตว.สังข์ประไพแบบ